สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านอยู่กับผม gongza ครับไว้ในเกม Overwatch สองกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นสกิน Mythic ประจำซีซั่นที่ สี่ กันนะครับ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าเป็นสกินอะไร <laughs> โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ถูกเอ่อ nerf ไปแล้ว จริงๆ เรียกว่า nerf นิดหน่อยก็ได้นะ คือมันไม่สามารถในส่วนของ Sigma เนี่ยไม่สามารถ one shot kill แล้ว one combo kill ได้แล้วนะครับ คือมันจะเหลือเลือดนิดหน่อย feeling คล้ายๆแคสซิดี้แหละนะครับ แบบนั้นเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อการเล่นยิ่งเป็นด่านยาวๆเนี่ย Sigma คือเป็นตัวละครที่โหดมากนะครับ ก็วันนี้มาเล่นในส่วนของ Galactic Emperor นะครับ เป็นสกินเอ่อ Mythic ประจำซีซั่นสี่นะ เป็นสกินที่ค่อนข้างสวยมากๆนะฮะ ซึ่งสามารถแต่งสีแต่งอะไรได้ค่อนข้างเยอะกว่าสกิน Junker Queen เยอะเลยนะครับ <laughs> นะครับ สวย สวยเลยนะครับ แล้วก็ชุดสีชุดก็ค่อนข้างแปลกตานะครับ ค่อนข้างแบบแหวกเลยอะดำแล้วไปขาวเลย แล้วก็น้ำตาลอะไรอย่างงี้ ซึ่งทุกทุกอันผมว่าทุกสีสวยหมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่จะใส่นะเอออันนี้แหละดูเป็นแบบเทพสุดละไปลุยครับ มาครับผมเข้าเกมมาแล้วครับ มาในส่วนของ Sigma นะครับผมผมว่า Sigma น่าเป็นหนึ่งตัวที่สกิน Mythic สวยสุดแล้วไหม เพราะว่าตอนเลือกตัวละครเนี่ย อย่าง Junker Queen นะ ไม่มีเลยเลย <laughs> แซวแซวนอกจาก Sigma อันนี้แบบจัดเต็มจริงนะ ดูดิโอ้โหอย่างสุดนะครับผม ไป ลุยครับ เรียกได้ว่าสำหรับผมนะ ผมว่าสกิน Mythic ของ Sigma นะตอนนี้น่าเป็นสกินที่สวยที่สุดละนะครับ เพราะว่าดูมีเอฟเฟกต์ดูมีอะไรเยอะมาก ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตสกินต่อไปก็น่าจะมีเอฟเฟกต์หรือมีอะไรต่างๆเยอะขึ้นอีก ซึ่งผมว่าทางทีมงานทำการบ้านดีนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยคือมันก็ค่อยอัปเกรดพลังขึ้นมาเรื่อยๆคิริโกะเท่าไหร่ก็สวยนะ แต่ว่ามันก็มีท่าแต่มันมันไม่เอฟเฟกต์อลังการขนาดนี้ คืออย่างตัวนี้มันยังมันเปลี่ยนในส่วนของแบบพื้นหลังเลยใช่ไหมเออแบบ background เป็นแบบอวกาศเลยก่อนที่จะเข้าหน้าหลัก แต่ว่าอย่างคิริโกะก็ก็เป็นท่าเป็นท่าทาง ซึ่งมันก็ค่อยอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆนะ ซึ่งก็มารอดูก่อนว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะ ผมก็รอดูเหมือนกันนะครับ มา ส่วนในส่วนของ Sigma ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ combo อาจจะหายไปแล้วที่แบบโยนหินแล้วยิงแป๊ะๆตายอะไรอย่างนี้ก็นะครับไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่ายิงแรง แล้วก็ยิงได้ไกลนะครับเป็นแท้งหนึ่งตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างไกล ถ้ายิงแม่นๆ ยังไงก็ confirm kill ได้ดีนะครับผม แล้วก็มีโล่ด้วย โอเค ขึ้นบนป่ะ Sigma เหมือนกันด้วยป่ะ ยิงไปดิครับ นั่นนะครับยิงไปดิครับ อืมยิงไปดิครับ อาทีมไปครับสวยอยู่ครับแล้วยิงมาเพื่อนขอบคุณครับนั่นแหละ ยิงไปดิครับ มันปามาผมก็ปากลับ โยนทีไปหนึ่งทีไม่โดนใครเลยแต่ได้อยู่ ต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆรอก่อนรอก่อน นั่นแหละยิงไปฮะ ผมก็มีของผมกับงานนั่นแหละยิงไปฮะอุ้ยอาโซไปไหนวะน่ะ <laughs> อาโซลอยไปไหนวะน่ะ ยิงไปครับเอาจริงๆติดด้วย โอเคครับ โยนหินอัดหน้าไปดิครับอืม ตายหนึ่งสวยงามมากฮันโซมาลอยขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วก็ยิงไปฮะ ดูกระสุนหน่อยยิงมันเหลือเพื่อนขอบคุณมากครับ จะได้เลือดเยอะๆนะขอบคุณครับนั่นแหละ โยนทีหนึ่งทีถ้าโดนนี่เท่เลยไม่โดนอะไกลมาก เขาหลบกันหมดแล้วฮะ ยิงไปก่อนฮะต่อไปก่อนระวังนะเพื่อนเดี๋ยวตายนะนั่นเดียวตายนะ อยู่นี่เปล่า แต่ยัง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  ต่อไปต่อไป ยิ่งเล่นด่านยาวๆนี่ยิ่งตอบโจทย์นะ แล้วบึ้มได้ไหมน่ะ บัตชั่นว่ะ โอเคครับ ยกเลยแล้วกัน อันนี้ตายหนึ่งละสวย เออโยนอัดหน้าไปเกือบตายนะ ดูศูนย์ก่อนดูศูนย์นั่นแหละเพื่อนขอบคุณครับ โยพาดับเลยเหรอ โอเคไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วตอนนี้ เออ จะตายสวยมาก วนอย่างนี้แหละเพื่อนมาอุ้ยนิดเดียว เลือดเหลือนิดเดียว อ่ะได้อยู่ได้อยู่ โดนยกอย่างนี้จังตายแน่นอนตายสองด้วยซ้ำครับ <laughs> เลือดต่ำกว่าครึ่งนี่โดนการติกฝากของซิกมานี่โอกาสรอดคือแทบจะศูนย์เลยนะครับเพราะว่า damage มันค่อนข้างแรงแต่ว่านั่นแหละครับด้วยความที่ ultimate มันแรงมากก็อาจจะมี เรียกว่าไงอะ ลง YouTube มานี่อ่ะเพิ่งเห็น มีในส่วนของแบบ มีในส่วนของแบบเรียกว่าไงอะข้อจำกัดที่ต้องใช้แบบลำบากนิดนึงนะอืม อ่าโอ้โหเพื่อนใจเย็น มันมาเบิร์นโล่ว่ะมันเบิร์นโล่ว่ะเพื่อนนั่นแหละ ตายแหละครับ อืม เอายิงไปครับนั่นแหละฮะ ขอบคุณครับ อัดหน้าไปครับ อืม เทได้ติเมทละ โอคามิโอ รอดไหมรอดอยู่ มันมีติเมทอยู่นะ นุกก็ซิกมาว่ะ ยังซิกมาอยู่เรียกว่ายังไม่เปลี่ยนผมว่าน่าจะมีอันนี้แล้วน่าจะมีทานเซนเดนแล้วผมว่า นั่นไง โอเคฮะไม่เป็นไร ดีเยี่ยมใช้ ultimate นะผมก็จะใช้อยู่เหมือนกันเมื่อกี้แล้วโอ้แต่เพื่อนเรานัดเดียวตายไงเพื่อน อย่าลืมไปว่าเพื่อนเรานัดเดียวตายนะครับ ตายอ่ะแต่อุ้ย เพื่อนเราเอาอยู่อ่ะ สุดยอด สุดยอดโอ้นี่เรายิงไปห้าพันกว่า damage เลย เรื่อง damage มาแรงจริงเรื่อง damage นี่ผมยอมรับเลยเป็นตัวตัวที่ damage ค่อนข้างแรงมากฮะ ยิงมาเพื่อนยิงมาโจ๊ะจะโจ๊ะจะ อ่ะยิงไปเพื่อน ไป ถอยได้ถอยได้ฮะ ถอยได้ฮะถอยได้ถอยได้แต่ออกไปลุยฮะ ยกเลยแล้วกัน มาเลยครับลงพื้นแล้วโอ้โห combo อ้าวแล้วผมตกกันเลย โอเค ใครให้ดัน ฮะใครให้ดันไม่เอา ไม่เอาไม่เอาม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 า โอเค เพื่อนเราไม่มีใครมาไม่ไม่ตามด้วยหรือถ้าเพื่อนเรามาหมดผมตามนะแต่ว่า <laughs> เพื่อนเราไม่มีใครตามมา โอ้สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยเหรอโหทำได้ไงวะไม่น่าเชื่อ ยิงไปเรื่อยๆมันก็โดนเองนะ โอเคครับ โยนหินอัดหน้าไปอืมอัดไปครับ เออเป็นช่วงเวลาแห่งการวัดหินโอ้ย เอาแล้วจะตายเอานะเรา มันโยนแล้วอืมไม่โดนอือเศร้า ระวังเพื่อนนั่นแหละสวยนัดเดียว เออเราก็เอาเอา เอาอะไรครับเอาซับมันดิครับเออเอาซับมันดิครับ แล้วมัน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 รับซับมัน ยิงมาเพื่อนยิงมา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  อะไรยิงไปก่อนยิงไปต่อไปก่อนโอ้โหแล้วนี่คือยังไม่ไม่จบไม่สิ้นเหรอเพื่อนฮะ เออ <laughs> ว่ะ วัดหินกันตรงนี้แหละเอาละเพื่อนเราไปลึกจัด เมดว่ะ รับได้ไหมอ่ะรับกระสุนได้ปะ <laughs> ยูพาดับเกดินแด แทติคอลไวเซอร์มาแล้ว เออตาย เก็บเลือดก่อนหนึ่งที เลือดอยู่ไหนวะอ้าวเก็บแล้วนี่วะบ้าเอ้ย เออเอาเลือดเก็บไปแล้วนี่หว่าโทษที <laughs> เบนมาแล้ว อืมเดือดอยู่นะ เออเรื่อง damage นี่อันนี้ยอมรับครับมันเดือดจริงเรื่อง damage นี่แบบแต่ว่าอาจจะเสียแล้วล่ะคือเนี่ยเลย ข้อเสียเลยคือการเคลื่อนที่ครับอืมคือแบบจาก โดยเฉพาะจากจุดเกิดไปเนี่ยกว่าจะไปถึงครับใช้เวลานานมากซิกมาเป็นตัวที่ค่อนข้างไปช้าเพราะไม่เพราะไม่มี skill ในการแบบ เอ่อ movement เลยนะครับคือต้องแบบเดินล่องลอยไปอย่างเดียวนะซึ่งก็จะช้านิดนึงนะ อ่าแล้วผมมาตรงนี้พอดีด้วยแล้วผมต้องเข้า มี ultimate อยู่ เออ เออ let them up มาดิ let them up โอ้โหแล้วอันนาคือเอาผมจนตายเลย โอ้แค้นกันจัดๆเรียบร้อยไป ลุยกันต่อต่อไปยาวอยู่นะ โอเค
Was there a miscalculation?
โอ้นี่นี่จะก๊อป comp กันแล้วเนี่ยต่างแค่ sup ครับมา mirror comp mirror comp ยิงเอาเพื่อน นั่นแหละ ระยะนี้ไม่น่าถึงหรือเปล่า อัดหน้าไป จะตายเนี่ยสวยมากเออ ตาย โอเคครับอัดหน้าไปครับอืม สวยมากแล้วโยนหินอัดหน้าไปสวยมาก แหมรู้นะว่ายิงผมนี่กระโดดเอาหลบนะนี่ผมกระโดดหลบนะทุกคน <laughs> เขายิงยิงต่ำแหละผมเลยแบบหน่อยนึงหลบได้ฮะโอเค ultimate เรามีแต่ว่าใช้แล้วน่าจะลำบากอยู่ก็ต้องหาจังหวะดีๆ อืมยิงไปฮะตอดไปฮะนั่นแหละฮะตอดไปฮะ โอ้โห ขอบคุณครับ สวัสดีครับยกขึ้นมาเลยครับ เออโดนอีกแล้วโอเค เออโดนอนาลุยอีกแล้วผม <laughs> คือไปโดดแล้วแบบยกไงอนาเขายิงหลักคือคือมันค่อนข้างแพ้อนาพอสมควรนะครับคือถ้าอนา sleep dart ได้ด้วยความที่ ultimate แหละแล้วติกฝั่งเป็นตัวการมันเป็น ultimate ที่เราต้องลอยตัวดังนั้นถ้าเจอเอออนา sleep dart แม่นๆนี่ เรียกว่าดับฝันนะ ultimate ระดับฝันได้เลยนะโยนไปหนึ่งทีโดนไหมโดนด้วย <laughs> โอเค เพื่อนเรานาโนมูไปแล้วหนึ่งที เออสวยมากแล้วโอคามิโอ วาตาเจมุคุโรย ยิงมาหนึ่งที เอออ้าวโอเคแลกแลกแลกมาว่าแล้วต้องตายฮะคือยิงอยู่แหละ คือเอามันให้ตายแหละอย่างน้อยก็ยังดีกว่า มาฝั่งนู้นเสียฝั่งนู้นเสีย อันโซไปเราฝั่งเราเสียแท้งเอ้ยรู้สึกเราไม่คุ้มเท่าไหร่ <laughs> อยู่ในรัดมาแล้ว ultimate เรามีนะ โอ้แล้วเพื่อนเราสู้จัด เลยได้มาไป อาจหินไปฮะ น่าจะตายอยู่ แรงแหละผมบอกเลยว่าแรงจัดนะฮะ เพื่อนเราไปต่อ ยิงไปครับ ยิงไปครับ ขึ้นบนเปล่า ยิงไป ตอดไป นั่นแหละยิงไปฮะ <laughs> ยิงกันอยู่เงี้ยแหละมา ฝั่งนู้นที่เมดอ่ะฝั่งนู้นยิงไวจัง โยนหินเข้าไปแลกไปคนหนึ่งที แล้วผมโยนหินไปแล้วด้วยบ้าเอ้ยอนาตายแหละ ก็ถือว่าโอเค เออ โยนเลยละ กันตายแน่นอนหนึ่งตัว ตาย สวย โอเค โหยมันยิงเดือดจริงๆนะ ลืมเก็บฮะลืมเก็บก็อย่าลืมเก็บนะทุกคนโล่นะโล่จำเป็นมาก <laughs> หลายจังหวะ เรามีฮันโซกับอืม ใช้ได้ สอง ultimate สุดท้ายที่เราต้องไปสู้ฮะ ผมยิงไปก่อนอะ เออ แล้วก็ซูมอยู่ไปแล้วจะตายน่ะ เออโดนอืม ขอบคุณมากครับอืม เอาโดนห้ามฮิวอีก บูทสู้กันว่ะ จะตายคู่น่ะตายคู่น่ะ อัดหน้าไปครับอือจะตายคู่น่ะ แล้วสวยมากครับ ต่อยที เออจะไปไหนจะไปไหนเรียบร้อยหมด โหสุดยอดเมื่อกี้ แมทริกของเพื่อนเราครับสุดยอดต้องยกความดีความชอบให้บัพติสเลยครับสุดยอดสุดยอด มันจริง ก็ยังเป็นตัวที่มันจริงครับซิกมานะ สุดยอดโอ้ยแต่แต่ช็อตนั้นฮันโซสวยมากครับที่เก็บไปสี่อ่ะนะฮะขอดูหน่อยฮะ ป๊าบอ๋อเป็นช็อตไม่ใช่ป่ะใช่ช็อตนี้ป่ะใช่ดินี่ไง คือไม่ต้องโดนหัวฮะ เออแทบไม่ต้องโดนหัวเลยคือของอันนี้โดนหัว อันนี้โดนไม่โดนหัว อันนี้ไม่ไหวแล้วเลือดทั้งหมด <laughs> สวยครับสวยมาครับผมลุยกันต่อ สำหรับซิกมา มันก็สนุกอยู่ดีนะแม้ว่าจะโดน nerf ไป นะครับนี่หน่อยแต่ก็ผมว่ามันก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับ คือถ้ายิงแม่นอะทุกอย่างก็คือเหมือนแคสซิดี้อะ <laughs> แบบเบื่อแคสซิดี้แหละคือถ้าคุณยิงแม่นนะฮะไม่มีอะไรมาขวางกั้นความเทพของคุณได้นะ แต่ต้องยิงแม่นก่อนนะอย่างแรกเลย อุ้ยไม่โดน เออ โดนมาโดนมาโดนมา ว้าว มันปัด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 กันปัดอัดหน้าไปนั่นแหละ เพื่อนเราเข้าแล้วเหรอ โอ้ ผมจะยิงตรงไหนดิเนี่ย อืมจะตายนะ เออไม่โดนเลยผม อัดหน้าไปครับมายืนกันหินอะไรล่ะ เออสวยมากแล้วสวยอยู่ โอเค ยิงมาก่อนฮะ เหลือแค่ ตัวไกล นั่นแหละตอดไปครับบ้านไปเลยครับ ไม่รอดหรอกเพื่อนนี่อ่ะ last shot ไป โอเค เอาหินไปเลยเพื่อน นั่นแหละฮะซึ่งหินนั่นเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ถ้าคุณปาแม่นนะ น่ากลัวกว่ายิง skill หลักแม่นอีกนะ <laughs> เพราะว่ามันโดนทีนี่คือแบบถ้าแบบอยู่จังหวะที่ไม่ดีนี่คือคุณสามารถ confirm kill ไว้เลยนะครับหนึ่งคนนะเพราะมันมาสามารถแบบ stun อะไรต่างๆได้ด้วยเยอะมากครับ อืม ยิงไปก่อนฮะ นั่นแหละฮะยิงไปฮะอ่ายิงไปครับ โยนหนึ่งทีดาก็กระซูมยูไปแล้ว ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ดูข้างหลังด้วยนะดูข้างหลังผมเกือบตายน่ะ ไม่เป็นไรเพื่อน โยนไปหนึ่งทีนั่นแหละ <laughs> อ่ะฮะเพื่อนเราตายเหรอ จัติกเลนเอ้าอะไรวะ โอเคจัติกเลนสูงไปหน่อยฮะเมื่อกี้ โยนหินหนัดหน้าฮะ เคนจิก็ปัดบอได้เด้อ สวยมาก หาเพื่อนไปดิหาเพื่อนไปนั่นแหละ อัดไปดิครับผมบอกว่าผมแรงเกือบตายน่ะฟารา น่าจะไม่รอดปะผมว่า นอกจากเขาจะไปเก็บเลือดทันนะก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่แน่ โยนไป ไม่ลงไม่ลงรู้ว่าจะทำอะไรรู้รู้รู้ว่าจะต่อยผมลงใช่ไหมล่ะ โอเค อ่ารู้นะว่าอ้าวโอ้ยเกือบล่วงแล้วนะเรา โอเค <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะเกือบล่วงนะอะไรครับได้อยู่ อืมรอบนี้ดูเดือดอยู่ หยิบมันในส่วนของจังแรดแล้วว่ะ อัดหน้าไปครับ อุ้ยโดนสวยมาก โอริสาว่ะ โอเคครับโอริสา <laughs> วันนี้ไม่รอดนะ ลึกไปหน่อยไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ดันเข้าแล้วก็กันไม่ศัตรูมาเล่นที่ payload ครับ ก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าทีมไปด้วยกันก็จะดีกว่าแต่ก็นั่นแหละฮะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเข้าแล้วนะครับ
Ah, a revelation was within my reach.
ultimate เรา มา แคบด้วยเดี๋ยว ไปครับ ขอหน่อยขอหน่อยปั๊บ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 ดูดทุกเม็ด ฝั่งนู้น ultimate เหรอเฮ้ยตาตากอน consume อยู่แล้วมาแล้วยกไม่โดนใครเลยฮะเอา เออ เออยูจิโนเคโนเคด้วยนะฮะเออ โอ้โหไม่ไหวมั้งเพื่อนนั่นแหละ เอาติด <laughs> โอ้โหโดนโดนดันเมื่อกี้ติดเลยโหเมื่อกี้ ultimate เศร้าเลย ultimate ก็ ไม่รู้เดมันก็ก็จริงๆผมว่าเราควรจะมี mindset ที่ประมาณว่า ultimate ขอแค่โดนตัวเดียวก็ก็ดีกว่าไม่โดนเลยนะเออบอกตัวเองไว้นะ <laughs> เพราะมันต้องใช้ให้โดนให้โดนคนเดียวอ่ะก็ถือว่าโอเคแล้วถือว่าประสบความสำเร็จนะดีกว่าแบบไม่โดนเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ดีอะ
Was there a miscalculation?
คือถ้าไม่โดนเลยถือว่าเสีย ultimate ยิงไปครับ อย่างเมื่อกี้ไม่ดีฮะแบบเมื่อกี้ไม่ดี ยิงไปครับ นั่นแหละต่อระยะไกลแล้วมา ยิงเข้ามา อ่า ไหลมอเลป่ะเพื่อน น่าจะไม่ ไลท์โปรเทคไลท์มาแล้วอืมมามา ไฟเอ็นเดอะโฮมา เอา ยิงไปแล้วกด E พอดีเศร้าเลยไม่เป็นไรแต่เราก็เสีย ultimate เหมือนกันนะ เสีย Tree of Life ไปครับ ต้องถอยไปเพื่อน เพื่อนเราเอาอยู่
That was not the expected result.
ไปฮะ โยนโยนหินนะปั๊บปั๊บเข้าไปสวยๆอ้าว <laughs> โดน Petal Platform เฉยเลย ยิงมาเพื่อนนั่นแหละขอบคุณครับ ยิงไปฮะตอดไป อืม อืม นั่นแหละเพื่อนนั่นแหละสวยมาก ปลาไหลมอเลปะเนี่ย คือผมรอมันเล่นมัน Sleep Dart ก่อนอ่ะ อ้าว
Payload moves toward
โยนหินไปอ้าวแล้วตัวใครมันอะ ไม่อยากใช้ ultimate เลย โอเคครับ ยิงข้างหลังอยู่พยายามยิงข้างหลังอยู่ เมทเรามีอะใช้ได้ปะวะ ได้แหละคราวนี้ ยกไกลเลยครับ แล้วโดนอีกแล้วฮะเนี่ยโดนสตาร์ทอีกแล้ว ปลาไหลมอเลแน่ เออ อันนาเหรออันนาอ่าตายอยู่
A threat emerges.
เออโดนไปอีกแล้ว สวยอยู่
As ever.
เออยิงไม่โดน
Enemy vector calculated.
เออต่อยยิงไม่โดนก็ต่อยเอาโอเค
Actuating the
ยังมาแล้วโอ้จะจะโยนหินโดนปัดอีกแล้ว ไฟเดอะโฮมาแล้วเออรับไม่ได้ฮะนี้ <laughs> อันนี้รับไม่ได้ครับ แต่ยังมีเวลาสามนาทีกว่าครับ โอ้โดนเพื่อนโดน เพื่อนเราเข้าไปลุยหลังเลยเหรอไม่น่ารอดไหมอ่ะ
Alles heeft een reden.
ลึกไปหน่อย นะครับผม ติดเพชรแพลตฟอร์มป่ะ โอ้โหไม่ติดฮะแต่ไม่ถึง โอเค
Thank you.
กับดักกับดักไว้ต้องมีต้องวางกับดักไว้ ดาก็ก็ซูมยูไปแล้ว เออ เออโอ้จะจะปาหินจะโดน เออ โอ้โหไล่สับแล้วอย่างงี้ไล่สับแล้วอย่างงี้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวต้องต้องถอยแล้วไฟนี้นะฮะ โอเค เออดูดทุกอย่างให้เธอแล้วนะฮะ <laughs> เออไม่มีอะไรเหลือแล้วสองนาทีสี่สิบห้าวินาทีครับ กับ ultimate ที่มีแค่ Tree of Life อย่างเดียว โอ้ยไม่น่าเชื่อนะ Lifeweaver heal หนักกว่านาว่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
Through hardships to the stars.
โยนหินใส่เลยไม่โยนไปหนึ่งทีถ้าโดนนี่เท โดนฮะโดนแพทเทิลแพลตฟอร์มทุกเม็ดเลยฮะทุกคน โอเค ฟังกับดักไหมเนี่ยว่าละ โอเคครับผม กดไปฮะ โดนหินไฟหนึ่งที
Barrier is barrier has fallen.
ultimate เรามีปะ life protect life ไปแล้วปลาไหลมาเลยเปล่าอย่างงี้มา มายกสักตัวมาสักมาโอเค หลบฮะหลบลงพื้นไปกระแทกฮะได้หนึ่งทีก็ยังดีอยู่ โยนไปหนึ่งทีปลาไหลมาเลยเพื่อนดึงกลับมาสวยมาก โอ้โหแล้วโดนทุกเม็ด ดากอนบีคัมมี สวยมาก จะตายนะเพื่อนโดนโดนสวยอยู่ เอาเกนจิเกนจิ เออ ไม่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 ได้ใช้โล่เลยผมอะ เอออาจปลายสวยฮะอ้าวจบแล้วเหรอ โอเค very good ครับ ก็ดูเดือดนะครับรอบนี้ยิงยิงลำบากอยู่ <laughs> โดนดูดโดนทุกอย่างครับแต่ก็โอเคใช้ได้นะครับสำหรับ Sigma ครับ very good very good ครับโอเคผมก็มานี้กันครับในส่วนของสกิน Mythic ในรอบนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าแหละน่าจะสวยที่สุดแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ Mythic มีมาสี่ สี่ตัวละครนะซึ่งก็ลองคอมเมนต์มาได้ว่าเอ้ยสกินไหนสวยสุดในสี่ตัวซึ่งผมคิดว่าสกินนี่แหละน่าจะเป็นสกินที่อลังการและเวอร์วังที่สุดในตอนนี้แล้วสำหรับ Mythic ใน Overwatch นะครับอ้าโอเคประมาณนี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้เฮียนครับทุกคน สวัสดีครับ